นั่งรถไฟ Royal Blossom ท่องสองราชธานีไหว้พระอยุธยาเที่ยวทุ่งทานตะวันลพบุรีปิดท้ายทริปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บนรถไฟลอยน้ำกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินเริ่มต้นที่หัวลำโพงรถไฟจะออกตอน
เริ่ม
6:20 นะลงทะเบียนรับป้ายของคอให้เรียบร้อยก็พร้อมขึ้นรถไฟทริปนี้จัดโดยเอกชนนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,590 บาทต่อคนขึ้นมาก็ต้องไปเติมคาเฟอีนก่อนเลยตู้สุดท้ายของขบวนจะมีบริการของแบ็คแคนยอนเครื่องดื่มจุดนี้ต้องซื้อต่างหากนะเขามีจอดรับลูกค้าที่สถานีอื่นด้วยนะอย่างบางซื่อดอนเมืองรังสิตพอรับลูกค้าคนอื่นจนครบเขาก็จะเสิร์ฟมื้อเช้าแล้วก็ของว่างใช้เวลาไม่นานก็จะถึงจุดหมายแรกคือสถานีอยุธยาลงรถไฟแล้วเขาจะพาเราไปเที่ยวต่อด้วยรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์อย่างหมู่บ้านญี่ปุ่นวัดมหาธาตุและวัดพระศรีสรรเพชญ์หมู่บ้านญี่ปุ่นก่อตั้งขึ้นโดยชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาค้าขายในอยุธยาซึ่งผู้นำในสมัยนั้นก็คือยามาดะนางามาสะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมความสัมพันธ์การค้าระหว่างไทยและญี่ปุ่นสำหรับวัดมหาธาตุไฮไลท์ก็อยู่ตรงที่มีเศียรพระอยู่ในรากต้นโพส่วนวัดพระศรีสรรเพชญก็เป็นอดีตวัดหลวงประจำราชวังโบราณหนึ่งในมรดกโลกที่ยูเนสโกรับรองเที่ยวครบทั้ง
พอ สำ ส่วน เป็น เที่ยว
3 จุดก็ได้เวลามื้อเที่ยงนั่งตุ๊กๆไปที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์มื้อนี้เขาจัดเต็มเป็นบุฟเฟ่นานาชาติอาหารเขามีให้เลือกกินเยอะมากนะฉันถ่ายมาไม่หมดแล้วก็จะกลับไปขึ้นรถไฟที่สถานีอยุธยาเพื่อไปต่อพอขึ้นมาเขาก็มีโรตีสายไหมมาเสิร์ฟด้วยจ้านั่งชิลชมวิวข้างทางไปเรื่อยก็ถึงลพบุรีลงที่สถานีแก่งเสือเต้นก็จะมีรถตู้มารอรับไปส่งที่บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ชมทุ่งทานตะวันที่ตอนนี้บานเต็มแล้วนี่ยังมีทุ่งดอกดาวกระจายมีให้อาหารสัตว์อีกด้วยจากนั้นรถรางของกล้วยแอนไข่จะพาเราไปส่งที่เขื่อนป่าสักต่อด้วยรถตัวหนอนชมวิวเขื่อนวันนั้นอากาศไม่ร้อนมากลมพัดชวนง่วงนอนสุดๆจากนั้นจะกลับมารอขึ้นรถไฟ
อา เสร็จหมด พอ ลี ที่ ต่อ จุด
Royal Blossom ที่จุดจอดรถเขื่อนป่าสักมีแม่ค้าพ่อค้าเอาของมาขายด้วยแต่ของน่ากินใดๆฉันเห็นหมูกรอบขายดีมากจากจุดนี้ก็จะไปถึงไฮไลท์ทริปที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดแห่งปี
มี คือ
รถไฟลอยน้ำขบวนรถไฟจะไปจอดกลางเขื่อนเลยให้ได้ลงไปถ่ายรูปชมวิวตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินสวยงามมากช่วงนี้น้ำในเขื่อนก็เยอะมากด้วยขึ้นรถไฟด้วยความประทับใจและมื้อเย็นยังมีเสิร์ฟบะหมี่หมูแดงกับสละลอยแก้วอีกด้วยนะอันจบทริปท่องสองราชธานีใน1วันเจอกันใหม่ทริปหน้าจ้า
แล้ว กลับ เป็น